ครับตอนนี้ก็ เป็นงานของเจ้ามีโชคนะครับมีโชคพามีโชคมาลุยงานที่ บ้านครูอุ้ม ครูอุ้มบ้าน ดอนไม้ยางยโสธรนะ กา สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามครับ แมคโครหน่อยกับอเนกประสงค์ครับผม เหมาะสำหรับงาน เข้าออกแบบบ่ได้กว้างหลายขุดสาน้อยๆนะครับ อเนกประสงค์ตัวนี้ก็ให้ร้านกำลังปั้นขอบ คู่ให้เพิ่นนะครับเพิ่นสิปลูกบักพร้าวครับเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นสิปลูกบักพร้าวแล้วก็ ล้อมหัวนะครับ เบิ่งแล้วผลเพิ่นกำลังเฮ็ดลกไก่อยู่ครับเป็นเบิ่งไกลๆลกไก่เพิ่นนะครับ ที่ตัวนี้ก็ประมาณ9 ไร่นะครับ9 ไร่ แต่ว่าเราขุดเป็นหน้าเพิ่นแหละครับเพิ่นสิเลี้ยงปลาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ ยินดีครับที่ได้ทีมงานของร่องทัดเพิ่นได้มา เฮ็ดมื้อนี้นะครับก็รอติดตามครับรอติดตามครับผม